สวัสดีครับ ผมสิทธิชัย ปริญญานุสรณ์อนุกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร และการโทรคมนาคมชุดที่ 3 ครับ วันนี้
ผมได้รับมอบหมายจาก
ท่านประธานคณะอนุกรรมาธิการ ท่านสมชายเสียงหลายนะครับ อยากจะขออนุญาตเล่าให้ฟังครับ เกี่ยวกับเรื่องของพระราชกำหนดฉบับใหม่ที่เพิ่งออกมา พระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ แล้วก็เป็นปัญหาของสังคมในทุกวันนี้ครับ พระราชกำหนดฉบับนี้เป็นพระราชกำหนดด้านการเงิน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยมีความจำเป็นในการที่จะต้องออกมาอย่างทันท่วงทีและทันเวลา ชื่อพระราชกำหนดนี้ครับ ชื่อว่าพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พุทธศักราช 2566 ซึ่งมีการลงพระปรมาภิไธยในวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2566 และมีผลบังคับใช้โดยลงในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 16 มีนาคม 2566 ครับ ความสำคัญของการออกพระราชกำหนดก็เนื่องจากว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน เป็นเรื่องที่มีผลต่อเศรษฐกิจ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แล้วก็มีผลกระทบต่อตัวบุคคลเป็นอย่างมาก พระราชกำหนดฉบับนี้จึงออกตามความในรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะสามารถเอาเข้ามาใช้ได้ทันท่วงที จะเห็นได้ว่าพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยตรงกันกับตัวของมาตรา 26 แห่งรัฐธรรมนูญทุกประการนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตลอดปี 2564 2565 เราคงจะเห็นมาตลอดครับว่า อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเข้ามามีความสำคัญ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับสังคมของประเทศไทยจำนวนมาก จะเห็นได้ว่าโทรศัพท์ของเราถูกแก๊ง call center โทรเข้ามาหลอกลวง ฝ่ายบริหารจำเป็นที่จะต้องออกหรือตราพระราชกำหนดฉบับนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะสามารถแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงทีและรวดเร็วได้ สถิติในปีที่ผ่านมาในปี 2565 มีข้อสำคัญหลายประการนะครับ ที่จะเป็นข้อสังเกตได้ว่าทำไมถึงจะต้องมีความจำเป็นในการออกพระราชกำหนดฉบับนี้ขึ้นมา จะเห็นได้ว่าในปี 2565 มีการหลอกลวงทางการโทรศัพท์ การปิดกั้นเรื่องของตัว SMS ดังกล่าวนี้เนี่ยจำนวนนับ 120,000 หมายเลข แล้วมีการจับกุมเครือข่ายที่มีการขายบัญชีเหล่านี้เนี่ยถึง 8 กลุ่มด้วยกัน มีการดำเนินการกับเรื่องของคดีแก๊ง call center ในต่างประเทศจำนวน 8 ครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องต่างๆ เหล่านี้ก็ยังไม่จบครับ ยังคงเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ จึงมีการตราพระราชกำหนดฉบับนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะรองรับเนื่องจากว่าในครั้งก่อนหน้าที่จะมีการดำเนินการการออกพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยมันมีข้อติดขัดต่างๆมากมายครับ ในประเทศไทยมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศและความมั่นคงปลอดภัยทางด้านของทางไซเบอร์ จำนวนทั้งสิ้นอยู่ 6 หัวเรื่อง ประกอบไปด้วย กฎหมายฉบับที่ 1 ที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ ฉบับที่ 2 เป็นกฎหมายที่เรื่องของการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ฉบับที่ 3 เป็นเรื่องของระบบการชำระเงิน ฉบับที่ 4 เป็นเรื่องของกฎหมายดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ฉบับที่ 5 เป็นกฎหมายความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ครับ และฉบับล่าสุดก็คือฉบับที่ 6 เป็นเรื่องของข้อกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จะเห็นได้ว่ากฎหมายทั้ง 6 ฉบับนี้เนี่ยเราพูดถึงตัวของระบบเป็นประการสำคัญ แต่ตัวของพระราชกำหนดที่มีการออกมาในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของวิธีในการปฏิบัติครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวระบบอีกต่อไปละ นะครับ เพราะแต่เดิมเนี่ย ความสำคัญของการ ทำให้เจ้าตัวของอาชญากรรมแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ ก็เนื่องจากว่าแต่ละโหนดของการกระทำความผิดที่จะต้องเข้าไปให้ทางด้านของตัวผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนี้เนี่ยเขาจะต้องเข้าไปดำเนินการต่อ มันเป็นโหนดที่แยกออกจากกันชัดเจนครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราถูกหลอกลวงด้วยการโทรศัพท์เข้ามา แล้วก็มาหลอกลวงให้เราโอนเงินไปนะครับ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องจะประกอบไปด้วย 1 คือบริษัทโทรศัพท์ 2 ตัวของธนาคารซึ่งเราเป็นเจ้าของบัญชีอยู่ 3 ตำรวจนะครับเราสิ่งที่เราจะต้องทำเวลาที่คนที่เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องทำครับเขาคงจะต้องเลือกเอาครับ อันที่ 1 ไปแจ้งความก่อนดีไหม หรืออันที่ 2 ควรจะต้องแจ้งระงับบัญชีกับธนาคารดี แต่ผลปรากฏว่าพอเวลาที่จะต้องมีการเข้าไปแจ้งความดำเนินคดี มันต้องใช้เวลาครับ เนื่องจากว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดให้วิธีการในการที่จะต้องเข้าไปแจ้งความดำเนินคดี ตัวของผู้ร้องทุกข์จำเป็นจะต้องไปพบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยตัวเอง แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มักจะบอกว่าไม่อยู่ในเขตขอบข่ายความรับผิดชอบ หรือไม่อยู่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ทำให้การกระทำความผิดดังกล่าวนั้นเนี่ยจะต้องถูก ดีเลย์ออกไปนะครับ หมายถึงว่าจะมีเวลาให้กับทางด้านของทางผู้กระทำความผิดเองเนี่ยไปสามารถที่จะโอนถ่ายจำนวนเจ้าตัวเงินนี้ออกไปได้นานมากขึ้นนะครับ ประการถัดมาครับ ถ้าสมมุติว่าเขาจะตัดสินใจหรือผู้เสียหายจะตัดสินใจในการที่จะไประงับบัญชี การโทรศัพท์เข้าไป ให้กับทางด้านของทาง ตัวของธนาคาร ตัวของธนาคารเองเนี่ยก็ไม่มีอำนาจในการระงับบัญชีนะครับ เนื่องจากว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าปลายทางที่รับโอนเงินเข้าไปนั้นเนี่ยเป็นการรับโอนเงินอย่างสุจริตหรือไม่ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนที่ขาดไปก็คือเรื่องของตัวความเชื่อมต่อระหว่างตัวธนาคาร ความเชื่อมต่อระหว่างตัวของระบบโทรศัพท์ ความเชื่อมต่อระหว่างตัวของสถานีตำรวจ จะถูกเอามารวมกันเพื่อที่สามารถทำงานได้ง่ายมากขึ้น ในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยถูกกำหนดเอาไว้ครับว่าถ้าหากว่าตัวของผู้เสียหายดำเนินการในการที่จะต้องขอระงับการโอนเงิน ซึ่งควรจะเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ควรจะต้องแจ้งไปที่ทางด้านของตัวธนาคารผู้เป็นเจ้าของบัญชีเอง นั่นหมายความว่า ตัวของผู้เสียหายเองเนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์เข้าไปหาทางด้านของธนาคาร เพื่อให้ทางด้านของธนาคารเองเนี่ยระงับการโอนเงินจากบัญชีปลายทางที่ตัวเองโอนไปเนี่ยได้ แต่ปัญหามันซับซ้อนมากไปกว่านั้นครับ เนื่องจากว่าการโอนเงินนั้นเนี่ยอาชญากรเองก็เก่งนะครับ เขาไม่ได้ถูกระงับเฉพาะตัวของการโอนเงินในบัญชีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เขาเคยโดนมาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าอย่างนั้นวิธีการที่อาชญากรเขาคิดมาก็คือ อย่างนั้นก็โอนต่อไปเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้จะทำอย่างไร กฎหมายฉบับนี้ก็เลยมีการกำหนดไว้ว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยตัวของธนาคารต้นทางที่ได้รับเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถที่จะติดต่อกับทางด้านของธนาคารที่ 2 หรือบัญชีที่ 2 หรือบัญชีที่ 3 ที่ 4 ที่แตกต่างกันไปของแต่ละธนาคารได้ แต่เดิมทำไม่ได้นะครับ เพราะมันมีเรื่องของตัวการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบ้าง หรือโอกาสของการเปิดข้อกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้มีการเปิดโอกาสให้ทางด้านของธนาคารทำได้บ้าง ตอนนี้ตัวของธนาคารสามารถดำเนินการแบบนั้นได้ ทันทีที่ทางด้านของตัวของผู้เสียหายแจ้งให้กับทางด้านของทางธนาคาร ธนาคารมีสิทธิ์ในการที่จะระงับบัญชีดังกล่าวนั้นเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 3 วันครับ ข้อที่ 2 กฎหมายฉบับนี้ยังคงกำหนดไว้อีกนะครับว่าหลังจากที่มีการไปขอระงับบัญชีที่ตัวของธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวของผู้เสียหายจำเป็นที่จะต้อง ไปดำเนินการเพื่อที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์ครับ แต่เดิมนะครับการแจ้งความร้องทุกข์จำเป็นที่จะต้องไปทำการแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจ ที่เหตุดังกล่าวนั้นเกิดขึ้น แต่กฎหมายฉบับนี้ก็มีข้อดีครับ เนื่องจากว่ามีการเปิดโอกาสให้เจ้าตัวของผู้เสียหายเองเนี่ยสามารถที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์ที่ไหนก็ได้นะครับ ทั่วประเทศได้เลย จะขึ้นรถลงเรืออยู่ก็สามารถที่จะแจ้งความได้ เพราะว่ากฎหมายฉบับนี้สามารถที่จะอนุญาตให้ผู้เสียหายสามารถร้องทุกข์แจ้งความทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ทั้งนี้และทั้งนั้นครับ เมื่อทางด้านของตัวตำรวจ หรือทางด้านของตัวคนที่รับเรื่องแจ้งความร้องทุกข์ดังกล่าวเนี่ยได้รับเรื่องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วจำเป็นครับที่จะต้องแจ้งกลับไปหาทางด้านของตัวธนาคาร แต่เงื่อนไขในพระราชกำหนดฉบับนี้ก็คือว่า เมื่อมีการขอให้ทางด้านของธนาคารเขาระงับบัญชีไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของคนที่เป็นผู้เสียหาย ก็จำเป็นที่ต้องแจ้งความร้องทุกข์ให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาไม่เกิน 72 ชั่วโมงครับ ถ้าหากว่าเกิน 72 ชั่วโมงก็ถือว่า ไม่เข้าเงื่อนไข หรือจะมีอีกเหตุหนึ่งครับถ้าหากว่าตัวของธนาคารเองเขารู้หรือสงสัย หรือทางด้านของตัวผู้ที่เป็นบริษัทผู้ให้บริการด้านบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์เกิดสงสัยว่าบัญชีเหล่านี้น่าจะเป็นบัญชีผิดปกติละ เขาก็มีอำนาจในการที่จะระงับบัญชีครับ แล้วก็เข้าไปเป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์ซะเองกับทางด้านของทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ก็ใช้เวลาระยะแบบเดียวกันครับคือต้องไม่เกินกว่า72ชั่วโมงเช่นเดียวกัน และทางนี้ทางด้านของตัวของตำรวจหรือเจ้าพนักงานเองเนี่ยจะต้องดำเนินการสอบสวนทวนความให้เสร็จเรียบร้อยภายใน7วันแล้วก็ตอบกลับเข้ามาหาทางด้านของตัวธนาคาร หรือทางด้านของทางบริษัทผู้ให้บริการด้านการเงินด้วยนะครับเพื่อให้ทำการระงับบัญชีหรือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งทางคดีอาญานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าไม่สามารถดำเนินการได้หรือว่าไม่ได้ดำเนินการภายในระยะเวลา7วัน ตัวของธนาคารหรือตัวของบริษัทผู้ให้บริการด้านบัตรอิเล็กทรอนิกส์นั้นสามารถที่จะปล่อยเงินนี้ออกไปให้ทางด้านของปลายทางนั้นได้เลยนะครับ แต่ก็ยังดีครับก็ยังมีระยะเวลาในการที่จะสอบสวนทวนความกันก่อน สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ตัวของข้อกฎหมายฉบับนี้เนี่ยยังระบุโทษที่ดูเหมือนสาหัสสากรรจ์ให้กับทางด้านของทางคนที่เขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ อาชญากร เราจะจับเขาค่อนข้างยากครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยการไปตัดมือตัดเท้าเขาก็คือการตัดเอาเครื่องมือต่างๆนั้นทิ้งออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซิมผีบัญชีม้าหรือนายหน้าเถื่อน ให้ออกไปเนี่ยน่าจะเป็นวิธีการในการระงับความเสียหายได้อย่างเร็วมากขึ้น ในกฎหมายฉบับนี้มีการกำหนดบทลงโทษเอาไว้ครับ กรณีที่มีการเปิดบัญชีผีนะครับที่เราเรียกกันว่าเป็นบัญชีม้าเนี่ย จะมีบทลงโทษก็คือ ตัวของผู้ที่ทำการเปิดบัญชีดังกล่าวถ้าไปให้คนอื่นเขาใช้บัญชีโดยที่ตัวเองรู้อยู่แล้วหรือว่าอาจจะมีเหตุในสงสัยที่จะรู้ที่ไม่ใช่การโอนเงินให้กับตัวเองนะครับจะมีบทลงโทษก็คือจำคุกไม่เกิน3ปีครับหรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท แต่ถ้าหากว่ามีการใช้ โทรศัพท์หรือมีการใช้ซิม ที่ผิดปกติก็เรียกกันว่าเป็นซิมผีเนี่ยนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องตัดตอนเขาแล้วมีบทลงโทษที่หนักเพิ่มมากขึ้น บทลงโทษในพระราชกำหนดฉบับนี้กำหนดไว้ว่า ใครก็ตาม ที่รับอาสาในการเปิดซิมผี จะต้องถูกบทลงโทษในทางการปรับก็คือตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 500,000 บาท หรือจำคุกตั้งแต่2ถึง5ปีหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นกรณีเดียวกันกับทางด้านของตัวนายหน้าเถื่อนครับเพราะนายหน้าเถื่อนเองเนี่ยเป็นคนที่ รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยกระทำหรือร่วมกระทำความผิดครับเพราะนั้นจึงมีบทลงโทษค่อนข้างหนักเช่นเดียวกัน ก็คือว่ามีการปรับจำนวนตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือว่ามีการจำคุกตั้งแต่2ปีถึง5ปีหรือทั้งจำทั้งปรับ ใน กฎหมายฉบับนี้นะครับกำหนดเรื่องของตัวการเชื่อมต่อของข้อมูลซึ่งกันและกันระหว่างตัวของ บริษัทที่ให้บริการด้านโทรศัพท์บริษัทที่ให้บริการด้านอินเทอร์เน็ต กระทรวง DE และกสทช.สามารถที่จะให้ข้อมูลซึ่งกันและกันได้ ส่วนทางด้านของตัวธนาคาร พาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์ของรัฐหรือธนาคารพาณิชย์ของเอกชนที่มีการเปิดบัญชีเอาไว้ เขาก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันได้นะครับจากเดิมที่ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างคล่องตัวมากนัก รวมทั้งหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องและกำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวง DE ปปง.หรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ รวมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยสามารถที่จะทำงานบูรณาการเรื่องแบบนี้ร่วมกันได้ อย่างไรก็ดีครับสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือควรจะต้องมีระบบเพื่อที่จะสามารถที่จะอินทิเกรตข้อมูลดังกล่าวนั้นเนี่ยให้กับหน่วยงานทุกๆหน่วยงานทุกองค์คาพยพได้ จะเห็นได้ว่าคำถามต่อไปหลังจากที่มีการออกพระราชกำหนดไว้ประมาณ1เดือนที่ผ่านมานี้แล้วนะครับ ก็คือหน่วยงานที่ผมได้พูดถึงเมื่อครู่นี้ทั้งหมดเนี่ยเขามีระบบเรื่องแบบนี้แล้วหรือยัง การแชร์ข้อมูลทำไปได้มากน้อยแค่ไหน แม้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะบอกว่าสามารถใช้วิธีการก็คือแลกเปลี่ยนข้อมูลทางโทรศัพท์ก็ได้ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับแต่นั่นก็ยังหมายความว่า สิ่งที่จะต้องรวมกันสิ่งที่ต้องบูรณาการกันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเห็นภาพครับว่าระบบต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันเชื่อมต่อกันสนิทแค่ไหน เพราะว่า กฎหมายฉบับนี้เราไม่ได้ต่อสู้กับอาชญากรรมอย่างเดียวครับ แต่เราต่อสู้กับเวลาที่กำลังเดินไปด้วย เนื่องจากว่ายิ่งเราทิ้งระยะเวลามากขึ้นเท่าไหร่ อาชญากรก็สามารถที่จะโอนเงินจากบัญชีที่1ไปบัญชีที่2ไปบัญชีที่3ได้โดยที่มีระยะเวลาเพิ่มมากขึ้น จะเห็นได้ว่า กฎหมายฉบับนี้ เป็นประโยชน์ สามารถที่จะ เชื่อมต่อและบูรณาการ หน่วยงานต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกันได้เป็นอย่างดี ดังนั้นครับผมคิดว่าสาระสำคัญในวันนี้ น่าจะครบถ้วน และน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทางด้านของทางผู้ฟังทุกท่านได้ ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ